ببینم اونم دور بزن. خیلی
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เห็นวิวบรรยากาศข้างนอกข้างทางนะทุกคน วิวบรรยากาศบนภูเขาก็คือสวยงามมากๆ วันนี้เบลออกมาซื้อของ ซื้อพวกกรีกโยเกิร์ตแล้วก็ส้มสีเลือด ซื้อไปวันนั้นน่ะแค่โล2โลมันก็หมดแล้วเนาะคั้น2รอบก็หมดแล้ว ก็เลยชวนพ่อบ้านออกมาซื้อของกัน ก็คือเศร้าหยุมหัวกันแล้วจ้าผัวก็กลับมาจากธุดงค์แล้ว <laughs> นางไปธุดงค์กลับมาแล้วทุกคนก็เลยชวนผัวว่าเออเราไปซื้อของกันไหมอะไรอย่างนี้นางก็เลยไปตอนแรกแบบว่าเบลจะเดินไปให้นางดูลูกเหมือนเดิมนางก็บอกว่าไม่เดี๋ยวพาขับรถไปไปงั้นไปก็ไปจ้ะซื้อของกลับมาเสร็จเบลก็เลยมากวาดตรงที่ตรงให้อาหารน้องแมวนะทุกคนก็มันก็รกรุงรังสักนิดนึงก็คือเก็บกวาดให้มันเรียบร้อยช่วงเนี้ยที่ตึกของที่เบลอยู่อ่ะเขาก็มีคนมาทำความสะอาดแล้วนะเขาก็ได้จัดตั้งนิติบุคคลคนใหม่นิติบุคคลคนใหม่เขาก็จ้างคนมาทำความสะอาดบันไดแล้วก็พื้นที่รอบๆก็สะอาดสะอ้านน่าอยู่มากค่ะไฟห้องน้ำเบลก็คือพังมากวันนั้นเหมือนผีหลอกเลยมันดับพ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 ับอย่างนี้โอ้ตกใจมากทุกคนเบลก็กำลังล้างหน้าอยู่เนาะแต่ที่ไหนได้ไฟข้างบนมันเสียพ่อบ้านก็เลยไปซื้อไฟมาเปลี่ยนใหม่นะก็เปลี่ยนเองเลยนะทุกคนป๊าดความรู้ท่วมหัวจ้ามีผัวเป็นช่างไฟในตำนานพูดแล้ว <laughs> มีผัวเป็นช่างไฟในตำนานบอแมนจ้ะนางก็ทำเป็นนะทุกคนที่นี่เขานางบอกว่าตอนเรียนนะเขาก็สอนนะแบบเชื่อมแบบว่าขั้วบวกขั้วลบอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเบลได้เรียนหรือเปล่านะแต่คิดว่าคงจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้คือเขาหรอกค่ะเขาความจำดีแต่ว่าเราความจำสั้นเขาก็เปลี่ยนไฟเก่งเนาะ 2-3 วันที่แล้วก็มีเรื่องให้ปวดหัวแบบโอ้ปวดหัวมากแล้วมาวันนี้ก็ปวดหัวปวดกระบาลยิ่งกว่าเดิมอีกทุกคนเอ้ยถ้าเป็นเรื่องลูกเนี่ยไปปวดกระบาลมากๆเลยเมื่อวานเนี่ยพ่อบ้านกับน้องอดีเนี่ยไปประเมินเรื่องไหวพริบทางปัญญาไหวพริบอะไรอย่างเงี้ยเขาตรวจสอบไอคิวเนาะก่อนที่จะเข้าโรงเรียนป.1 เขาก็จะตรวจสอบหลายอย่างแล้วคราวนี้ก็พากันไปลงชื่อไว้ก็ได้ถึงเวลานัดคิวก็ไปตั้งแต่6โมงเช้าเมื่อเช้าเนี่ยก็ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าทานอาหารเช้าเสร็จ7โมงก็พากันออกไปพอออกไปเสร็จกลับมาประมาณ2
ببینم اونم دور بزن.
บ่าย 8โมง8โมงเช้าก็คือพากันกลับมาพอ8โมงเช้าไปได้ยินแต่เสียงน้องอดินร้องไห้กลับมาทุกคนร้องไห้กลับมาอยู่ตรงบันไดเบลก็เลยรีบเปิดประตูออกไปว่าทำไมลูกถึงร้องไห้พอกลับมาพ่อบ้านก็เลยบอกว่า อดินอะสอบไม่ผ่าน สอบไม่ผ่านเลย แล้วคราวนี้พอสอบไม่ผ่านเสร็จปุ๊บก็คือแล้วร้องไห้ด้วย แล้วคราวนี้ก็คือพ่อบ้านก็หงุดหงิดมาด้วยใส่อารมณ์มาด้วย เบลก็เลยหันไปถามผัวว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ดูสิลูกกัดนางบอกว่าลูกกัดนาง ลูกกัดนางแบบบวมเลยนะทุกคนน้องอดินคงจะกัดแรงมากเบลก็เลยถามพ่อบ้านเป็นอะไรทำไมถึงได้ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยพ่อบ้านก็เลยบอกว่าตอนที่ไปสอบน่ะเขาถามน้องอดินตอบไม่ตรงคำถาม คือเขาถามว่าอดินน่ะอายุเท่าไหร่อดินบอกว่าอายุแปดแปดเขา8 ขวบ บอกเขาว่าอายุ8 ขวบ ทั้งที่ตัวเองน่ะอายุ6 ขวบ แล้วเขาบอกให้เดินหน้าก็ถอยหลัง เขาบอกให้ถอยหลังก็เดินหน้า อะไรอย่างนี้ก็คือเธอตอบไม่ตรงคำถามเลย ไม่รู้สติสตังหายไปไหนหมด เพราะว่าตอนที่อยู่บ้านพ่อบ้านก็ซ้อมแล้วนะทุกคน ซ้อมให้ลูกพูด ซ้อมให้ลูกแบบว่า คือน้องก็ทำได้หมด ซ้ายขวา เดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ย คือเราก็ซ้อมถามชื่ออายุอย่างเงี้ยพ่อบ้านก็ซ้อมให้หมดแล้ว ตอนกลางคืนก็คือทำได้หมด แต่ว่าพอไปสอบจริงๆ ไม่รู้ตื่นเต้นหรือว่ากลัวอะไร หรือว่ากลัวครูตื่นเต้นตกใจสักอย่าง ก็คือตอบไม่ตรงคำถามตอบไม่ได้ ครูเขาก็แบบถามว่าอาดินอายุเท่าไหร่อาดินอายุ8 ขวบครับ ก็ตอบเป็นครูก็หัวเราะ แล้วก็เลยแบบว่าถามต่อไปเรื่อยก็ตอบไม่ได้สักอย่าง เขาก็เลยเรียกพ่อให้เข้ามาแล้วก็มาเอาใบแบบว่าไม่ผ่านพ่อบ้านก็เลยถามเขาว่าทำไมไม่ผ่าน ก็ลูกคุณตอบไม่ตรงคำถามเลย ตอบไม่ได้เลย ก็อีก4 วันค่อยมาใหม่อะไรเงี้ยจากนั้นพ่อบ้านก็คือหัวเสียเลย เพราะว่าคนเด็กคนอื่นก็คือเข้าไปก็ออกมาก็ผ่าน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 หมด แต่พอของเราเข้าไปก็คือไม่ผ่านเลย แล้วพ่อบ้านก็คิดหนักว่านางก็เลยบอกเบลว่า ถ้าไม่ผ่านประเมินอันนี้อะ เราจะไม่ได้เข้าโรงเรียนดีๆ เขาจะไม่รับเลยแม้กระทั่งเอกชน รัฐบาลที่เป็นโรงเรียนมีครูดีๆ เราอยากให้ลูกเราไปโรงเรียนดีๆ เราจะไม่สามารถไปได้ โรงเรียนที่เราไปได้ก็จะมีโรงเรียนที่แบบคุณครูไม่ใส่ใจ มีแต่เด็กเกเร อยู่ในพื้นที่ห่างไกล อยู่ในชนบท อย่างนี้เราถึงจะไปโรงเรียนแบบนั้นได้ โรงเรียนที่แบบมีแบบว่าเด็กโรงเรียนเนี่ยแบบเด็กเกเรเยอะๆ แล้วก็แบบเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเยอะๆ อย่างเงี้ย ก็จะเป็นโรงเรียนแบบนั้น เบลก็เลยพูดกับพ่อบ้านเนาะ ลูกเราก็ไม่ได้เป็นเด็กเกเรนี่ เขาก็ตั้งใจเรียนนี่ เขาก็อ่านภาษาอังกฤษได้ด้วย เขียนภาษาอิหร่านอย่างนี้ก็ได้ ท่องภาษาอิหร่านก็ได้ ทำไมต้องไปเรียนโรงเรียนแบบนั้นน่ะ ก็คือพ่อบ้านบอกว่าถ้าผ่านไม่ประเมินอันเนี้ยไม่ผ่าน ก็คือจะไม่สามารถไปโรงเรียนที่แบบเราเลือกไว้แล้วแบบเราอยากให้ลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆ อย่างเงี้ย คือเราจะไม่ผ่านเราจะไม่ได้เบลก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยคราวนี้ทำไมถึงไม่ได้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เบลก็คิดว่าตอนที่เบลเรียนไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย ก็คือเรียนขนาดเบลโง่ๆนะทุกคน เบลก็ไปเรียนเบลก็จบนะ ก็เรียนได้นะ ไม่เห็นจะยุ่งยากอะไรขนาดนั้นเลย พ่อบ้านนางก็แบบนั่งคิดนั่งอ่านหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตว่าต้องทำยังไงต่อ เขาก็เลยบอกว่าในอินเทอร์เน็ตเขาก็เลยบอกว่าถ้าเราไปสอบใหม่ ถ้าสอบไม่ผ่านอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะไม่ได้เรียนโรงเรียนที่แบบว่า เราเลือกไว้เลย ถ้าเราไม่มีใบประเมินอันนั้นนะก็คือยากมากทุกคนจะไม่ได้เลยเบลก็คิดเอ้าจะให้ลูกไปเรียนโรงเรียนแบบที่ว่ามีเด็กเกเรมันเป็นไปไม่ได้ คืออาดินไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะทุกคน แค่พูดไม่รู้เรื่องเบลคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะเบลหรือเปล่า เพราะว่าเบลพูดภาษาไทยด้วย แล้วก็พ่อบ้านพูดภาษาอิหร่านด้วย เนี่ยมันก็เลยทำให้สับสนไหม แล้วก็แยกภาษาไม่ออกว่าต้องพูดอะไร แล้วคราวเนี้ยที่พีคมากก็คือพ่อนั่งคุยกันกับพ่อบ้านอยู่หน้าทีวี พ่อบ้านก็เลยบอกว่าถ้าลูกสอบไม่ผ่านครั้งที่สองน่ะ นางบอกว่าให้เบลน่ะพาลูกกลับไปเรียนที่เมืองไทยได้เลย นางบอกอย่างนี้นะทุกคน นางพูดขึ้นมาเอง โดยที่เบลไม่ได้ยังไม่ทันคิดยังไม่ทันพูดเลย เอาซะเบลตั้งหลักไม่ทันเลยทุกคน คือเราก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยต้องเรียนยังไงไง เบลก็เลยโทรไปถามพี่สาวเบลที่อยู่บ้านที่จังหวัดหนองบัวลำพูนั่นแหละ ก็เลยโทรไปถามพี่ว่าต้องทำยังไง มันที่บ้านเรามันมีแบบประเมินแบบนี้หรือเปล่า พี่เบลก็เลยบอกว่ามันก็มีเหมือนกันนั่นแหละ มันก็จะมีประเมินไหวพริบเหมือนกัน ตอนที่ว่าลูก ของพี่อ่ะ เขาก็ได้ประเมินเหมือนกันหมด แล้วก็จะสอบเข้าห้องไหน มีวัดระดับ IQ เท่าไหร่จะไปเรียนที่ดีๆ อะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันหมด แต่ว่าบ้านเราน่ะ ถ้าสมมุติว่าไม่ผ่านเนี่ย ก็ยังมีแบบว่าเอกชนดีๆ ก็คือเข้าไปเรียนแบบนั้นได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้ามาที่นี่ก็คือสบาย อันนั้นเบาใจแล้วบ้านเราก็คือสบาย อันนี้ก็คือโทรไปถามพี่นะทุกคน คือไม่รู้ไม่มีความรู้แบบนี้เลย ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ถ้าอีก4วันน้องอดินไปสอบไม่ได้ ตายแล้วเบลทำยังไงล่ะ ความรู้สึกลูกอีก ไปไหนอีกจะเริ่มต้นยังไงก่อน เอาแค่นี้ล่ะ เบลจะเริ่มต้นยังไงก่อน <laughs> คือคิดไม่ตกเลย ทุกคนคิดไม่ตกเลย แล้วเมื่อเช้าพ่อกับลูกก็ตีกัน โอ้ยกัด ลูกก็กัดพ่อจนบวม เบลก็เลยถามว่าไปพูดอะไรกับลูก ก็ถามนี่แหละว่าครูบอกว่าอะไร ครูพูดว่าอะไรก็อยากรู้ แต่ว่าลูกก็โกหกไปเรื่อย ก็ตอบคำถามไม่ตรงสักที คือคนมันกลัวเนาะ เด็กมันกลัว อารมณ์คนกลัว ก็จะพูดไปเรื่อยนะ ทุกคนก็จะพูดไปเรื่อย น้องอดินเนี่ยค่อนข้างกลัว กลัวมากๆ กลัวเวลาพ่อดุ ก็จะพูดโกหกขึ้นมาเลย ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน แต่กับเบลไม่ค่อยโกหกนะ ก็จะพูดแบบจริงๆ ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่เราไม่ได้เสียงดังไงทุกคน เบลพูดกลางๆ ว่ามันอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่พอผัวไม่ ผัวนางจะแบบเข้มๆ หน้านางก็ดุอยู่แล้ว นางก็จะพูดแบบเสียงดัง อย่างเงี้ย ลูกก็คือจะกลัว เบลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันต้องทำยังไงก่อน แล้วพ่อบ้านก็บอกอีกว่านะทุกคนนางบอกว่านางไม่ได้มีปัญหานะ ว่าถ้าจะให้ลูกไปเรียนที่เมืองไทย นางอยากให้ลูกเรียนหนังสือ เพราะว่าถ้าลูกสอบไม่ผ่านที่อิหร่านไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะทุกคน คือถ้าไม่มีใบประเมินอ่ะ ต้องเอาเงินไปซื้อเอาสำหรับผัวเบลอ่ะ นางก็ได้เอาเงินไปซื้อถ้าไปซื้อหลายอย่างเลยตั้งแต่ไปซื้อแล้วก็ไปเข้าเรียนหลายที่ก็ไปซื้อทุกอย่างพ่อแม่จ่ายเงินให้ถึงได้เรียนจบม.3 ไม่งั้นก็ไม่จบนางบอกอย่างนี้ นางก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ลูกนะเป็นเหมือนนาง เพราะว่านางทุกอย่างใช้เงินหมด ถ้าอยู่ที่เมืองไทยน่ะน้องอดินก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ อันนี้นางความคิดนางนะเบลไม่ได้พูดนะทุกคน อันนี้คือผัวพูดเองทั้งหมดเลย นางบอกว่าถ้าโรงเรียนที่เนี่ย ถ้าเขาบอกว่าให้ไปเรียนที่นู่นก็คือต้องไป เราไม่สามารถไปโรงเรียนที่มันดีๆได้ เราจะไปจ่ายเงินแค่ไหน เราจะมีเงินจ่ายไหวหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง คือเราถ้าจะเราจ่ายไม่ไหวอ่ะ เราก็ไปโรงเรียนดีๆไม่ได้ นางก็เป็นห่วงว่าน้องอดินถ้าจะไปเรียนโรงเรียนที่มันแบบมีแต่เด็กเกเรอย่างเงี้ยลูกก็คงจะเป็นเด็กเกเรไปเลย แล้วแบบไม่ได้เป็นเด็กน่ารักแบบนี้ ก็กังวลไงทุกคนนางบอกว่านางอยู่คนเดียวได้นางไม่ได้มีปัญหาเลย แล้วช่วงซัมเมอร์หรือว่าอะไรเงี้ยค่อยกลับมาที่นี่มาเยี่ยมก็ได้แล้วเปิดเทอมค่อยไปใหม่ อันนี้ก็คือความคิดของพ่อบ้านนะทุกคน นางก็พูดออกมาเลยเบลก็แบบชนิดว่าช็อก แล้วก็ตั้งหลักบ่ทันเลยจ้าฉันก็ช็อกเลยฉันก็ โอ๊ยมันจะทำยังไงต่อล่ะโรงเรียนที่ไหนดีล่ะโรงเรียนอะไรล่ะ จะไปยังไงเนี่ยจะไปที่ไหนล่ะทุกคน <laughs> คือคิดไม่ออกเลยนะ ตอนนี้ก็คือตื้อไปหมดเลย ก็หวังว่าอาดินน่ะไปสอบรอบที่2อ่ะ จะโอเค จะพูดรู้เรื่อง เบลก็เห็นแต่เพื่อนมาปรึกษาเรื่องนี้ เพราะว่าเพื่อนที่รู้จักกันน่ะ ลูกเขาก็สอบไม่ผ่านเหมือนกัน แต่ว่าก็ได้ไปโรงเรียนที่แบบไปเรียนเหมือนกัน แต่ไม่รู้ทำยังไง ไม่รู้ใช้เงินซื้อหรือว่าสอบผ่านหรือเปล่า เบลก็ไม่รู้ แต่โรงเรียนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบควบคุมหนักมาก แล้วก็ประเมิน คือเขาไม่ได้แบบมายิ้มหวานอะไรใส่ลูกเรานะทุกคนเขาก็จะพูดหน้าโหดๆเหี้ยมๆแบบอย่างนี้พูดเข้มๆไปเลย แล้วลูกเราก็คงจะแบบตื่นเต้นน่ะ เบลก็ไม่รู้เหมือนกันเบลไม่เห็นสถานการณ์ ถ้ารอบที่2น่ะเบลจะไปกับน้องอดินด้วย ว่ามันจะสถานการณ์จะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าน้องอดินกลัวอะไร ตอนก่อนจะออกไปเบลก็บอกลูกอยู่นะว่า ให้หนูพูดเวลาเข้าไปก็สวัสดีพูด ทักทายอะไรอย่างเงี้ยก็ถามพอถามชื่อก็บอก ถามอายุก็บอกนะมันไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องกลัวก็บอกลูกอย่างเงี้ยน้องก็บอกครับครับครับแต่พอไปจริงๆ คงจะแบบตื่นเต้นหรือเปล่า เห็นเด็กเยอะหรือเปล่าก็คือตื่นเต้นไปเลยเบลเองอ่ะครูให้พูดหน้าชั้นเรียนเบลก็ยังรู้สึกอายแล้วก็พูดไม่ออกกล้าๆกลัวๆเลยทุกคน ตอนที่เรียนหนังสือเบลก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เวลาครูให้พูดเบลก็ยังพูดไม่ออกเลย ก็เลยคิดว่าลูกก็จะเป็นเหมือนเราหรือเปล่า ลูกเราก็ต้องมีส่วนเหมือนเราบ้างแหละเนาะแต่ว่ารอบสองก็คงจะไปด้วยแหละทุกคนอยากดูสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไง วันนี้ช่วงบ่ายนะทุกคนเบลก็ทำน้ำผักผลไม้ปั่นเบลได้แบบว่าผักมาเยอะแยะมากมายเบลก็เลยเอามาปั่นรวมๆกันเดี๋ยวปั่นกินเสร็จไปประมาณ2แก้วเดี๋ยวเอาไปให้พ่อบ้านชิมด้วยว่านางจะกินหรือเปล่านะมีทั้งผักมีทั้งผลไม้เบลใส่เข้าไปเยอะมากมีส้มตัดเลี่ยนด้วยไม่รู้ว่าผัวจะกินไหมนะ
ممنون ممنون. چیه؟
بخور.
سبزه نمی‌خوره.
نه، کرفس که.
سبزه. کرفس نه، کرفس نه.
نه، تک نی تست کن.
พ่อบ้านบอกว่ามันไม่อร่อยเลยกินเข้าไปได้ไงแต่ว่าอันเนี้ยกินเข้าไปแล้วมันช่วยล้างดีท็อกในร่างกายเราแบบอย่างดีเลยนะทุกคนถ้าเรากินทุกวันก็คือจะดีมากๆน้ำผักผลไม้ปั่นเนี่ยสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งกุนเชียงปลาร้าบองก็ยังมีของพร้อมส่งให้ทุกคนเสมอนะจ๊ะทักไลน์แอดไลน์เข้ามาที่ไลน์ตัว ID ไลน์ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายสวัสดีค่ะ